โล
สวัสดีค่ะ
เราสองคนมีเรื่องราวดีๆมาบอกตอนนี้เนี่ยวีวีโซเนี่ยเขาออกคอลลาเจนอีลาสตินใหม่แล้วเป็นลิขสิทธิ์เดียวของเขาเลยอีลาสตินเนี่ยคือมันจะดูดซึมเข้าผิวหน้าหน้าก็จะนุ่ม
ค่ะ
น่ารักยืดหยุ่นนะเด้งมากเลยอะลูก
เดี๋ยวเนื้อติด
เออ พอเรายิ่งอายุเยอะๆนะสี่สิบแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าคอลลาเจนมันลดลงลดลงทุกวัน
เออ
หน้าที่ของเราง่ายมากครับ เติมเข้าไป
ค่ะ
เติมเข้าไป
แก้วดีอ่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยกังวลเวลาจะกินปุ๊บอืมเหม็นคาวเป็นไง ตอนนี้รสชาติเป็นไง
อยากจะบอกทุกคนนะคะ คือปกติเวลาจะกินคอลลาเจนเนี่ย คือจะกลัวเหม็นคาวอย่างที่พี่ซีบอก แล้วก็จะแบบไม่ค่อยอยากกิน
อืมอร่อย
อันนี้คือไม่มีกลิ่นเลย อันนี้จะเป็นกลิ่นพีชที่หอม
อืม
กินเข้าไปแล้วมันรู้สึก fresh สดชื่นยิ่งพอเราแบบว่าอะไร
คุณคุณ คุณคุณไหมรสชาติพีชเบอร์รี่เนี่ย
ทำไมคุณอะ
เมื่อเวลาอยู่กินไอ
สาเกเหรอ
เออ นั่นแหละ เป็นรสพีชพีชเบอร์รี่มันกินง่ายมากกิน
<laughs> เออ คล้ายๆแต่ไม่มีแอลกอฮอล์เออเออเออ
เออ ไม่มีแอลกอฮอล์เพราะฉะนั้น อยากสวย อยากผิวหน้าเด้ง แบบมีอิลาสตินแบบนี้ แล้วก็มีไตรเปปไทด์ที่ดูดซึมได้เร็วที่สุด เพราะฉะนั้นเราอย่ารอให้ผิวหน้าเราย่นซะก่อน
อ่า
บุคลิกภาพเราจะดี จะได้มั่นใจสั่งเลยนะจ๊ะ
ค่ะ
คอลลาเจนอีลาสตินจากวีวีโซจ้า love you
Cheers
น่ารักจังเลยอะลูก
อุ๊ยสวยไง
อร่อย
ไปแล้ว